สวัสดีครับ อยู่กับ Jay BitcoinMiner ครับ แล้วก็เครื่อง S19J Pro นะครับ 104Th นะครับ ตัวนี้วันนี้จะมาประกอบเครื่องขุด Bitcoin นะครับ แล้วก็ลองรันดูกันนะครับ ว่ามันจะรันเป็นยังไงนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ความพิเศษของมันคืออะไรนะครับ เราต้องดูจากด้านหลังนะครับ เพราะว่าเราแกะเครื่องแล้วนะ ความพิเศษของมันเนี่ย เริ่มจากด้านหน้าเลย อันนี้มันเป็นล็อตหนึ่งที่มานะครับ แล้วเกิดเจอแบบนี้นะครับ ที่แบบ ไม่เหมือนกับแบบเดิมนะฮะ ก็คือตัวช่อง SD card ไม่มีแล้ว เปลี่ยนเป็น micro USB นะครับ ส่วนปุ่มอื่นๆเหมือนเดิมนะ IP report LAN นะครับ ไฟ normal ไฟ fault แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ แล้วก็ control board ด้านบนนะ เขียนว่าเป็น analog board นะ เอ้ย บอร์ด analog นะครับ บอร์ด น่าจะเป็นคำว่าบอร์ด Amarok นะ Amarok Amrock นะครับ Amrock เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่ามันบอร์ดมันต่างจากเดิมยังไงนะครับ เราอาจจะออกเสียงผิดก็ได้นะ ขออภัย นะ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องด้านบนก่อนนะครับ ปึ๊บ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 นี่ต้องขันน็อตนะครับ แต่เดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวขันให้ดูนะฮะ อันนี้ถอดไปแล้วนะครับ เรามาดูบอร์ดด้านบนนะครับ ก็คือเป็น control board แบบใหม่นะครับ ไม่มีช่อง SD card แต่เป็นช่อง micro USB แทนนะครับ จะอยู่ด้านตรงนี้นะ micro USB นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นช่องเสียบรู micro USB นะครับ แทนแบบเดิม นะครับ แล้วก็ถอดตัวของ ตัวสายแพรนะครับ ช่องที่ 4 ออกไปแล้วนะครับ นอกจากนั้นมีอะไรแปลกใหม่นะที่เราเห็นแวบๆนะครับ ก็คือ ตัวบอร์ดการ์ดนะครับ ที่ไม่เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นอลูมิเนียมโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ คือเป็นบอร์ดแบบใหม่นะ เราลองได้แกะออกมาแล้วนะครับ ต่างยังไงจากบอร์ดแบบเดิมนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้วัสดุผลิตนะครับ แบบ ที่เป็น PCB board ที่เหมือนพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ แต่ PCB board นะครับรุ่นนี้นะครับ ทำจากอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยนะครับ ถ้าด้านนี้จะเห็นว่าเหมือนพลาสติกเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวกลับด้านจะเห็นว่ามันไม่ใช่นะครับ นี่ นะ PCB board ที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ ทั้งแผ่นเลย แล้วรู้ได้ไงนะครับว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดูจากด้านข้างนะครับ เนี่ยนะครับ มันไม่มีรอยร่องของพลาสติกเลยนะ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็การเคาะนะครับ เคาะถ้าพลาสติกมันจะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งนะ ถ้าเคาะเหล็กเนี่ยจะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเอา ที่เคาะมาดู เดี๋ยวเราลองใช้กุญแจเคาะนะครับ เป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ เป็นบอร์ดแบบใหม่นะ ที่ทำจากอลูมิเนียมนะครับ วันนี้ก็จะเรียก PC บอร์ดอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง ก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่ อาจจะทำให้ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะผมว่านะ แล้วก็ sink ด้านหลังนะครับ ตอนแรกจะเป็น sink เล็กเล็กๆเรียงกันนะครับ ใช้ ตะกั่วติดนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็นซิลิโคน แล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ เป็นซิลิโคนทั้งหมดนะครับ ในการระบายความร้อน นะครับ แล้วก็แปะด้วย sink ไปนะ ประมาณนี้ ผมไม่แน่ใจนะซิลิโคนกับตะกั่วเนี่ยจะระบายความร้อนดีกว่ากัน เดี๋ยวเราก็ต้อง test run ดูนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวจ่ายไฟก็ จะไม่ได้ยึดติดกับแผ่น บอร์ดเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้น็อตไขเอานะครับน็อตขันเอา มาจ่ายเข้าไปข้างในการ์ดนะครับ จ่ายเข้าไปข้างในการ์ดของแต่ละตัวนะครับ ใช้น็อตยึดหมดเลย นะ ไม่เหมือนเดิม เป็น PCB บอร์ดที่แปลก มากๆนะครับ แต่อะไรอื่นๆก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับ ก็ ไหนๆก็รีวิวบอร์ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอ แจ้งกำหนดการในการที่ จะมีคอร์สซ่อมนะครับ ของเรา เป็นคอร์สนะครับ ซ่อม L3 Plus นะครับ วันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็ S19J Pro นะครับ 20 ถึง 22 พฤษภาคมนะครับ คอร์ส L3 Plus ก็จะเป็น 30,000 บาทนะครับ S19J Pro นะครับ จะเป็น 50,000 บาท แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าใครจะเรียน S19 เนี่ยต้องให้เรียนเราไม่เคยซ่อมมาก่อน ก็ควรจะเรียน L3 ก่อนนะครับ เพราะว่าจะเป็นปฏิบัติเยอะกว่า นะเพราะ S19J Pro จะเป็นทฤษฎี ส่วนมากนะครับ ก็อยากให้ได้ L3 ก่อนแล้วค่อยมาเป็น S19J Pro นะครับ ก็เดือนที่จะเรียนก็เป็นเดือนหน้านะครับพฤษภาคมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำห้อง เรียนใกล้เสร็จแล้วนะครับ เรียนมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ยกชิปเปลี่ยนชิปนะครับ ซ่อม PCB board นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วงจรต่างๆนะครับ ก็ไล่ไปนะฮะ อย่างตัวนี้นะภาคจ่ายไฟนะครับ เข้าไปที่ชิปต่างๆนะ ตัว booster นะครับ เป็นการดันไฟนะครับ DC to DC นะครับ เป็นการ ทำไฟให้นิ่งนะครับ มี booster นะฮะ ดันไฟอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีอาจารย์นะครับจากทาง ที่เคยไปเรียนจาก Bitmain นะครับ แล้วได้ certificate มาสอนด้วยนะครับ ก็ ผมก็จะไม่อิเล็กทรอนิกส์โดยตรงนะ ผมก็สอนเบื้องต้นนะ หรืออาจจะเป็นสอนคอร์สอื่นนะครับ ผมอาจจะไปคอร์สที่เป็นการ support เครื่องขุด แล้วก็ เป็นคอร์สที่ ไว้สำหรับ มือใหม่ที่อยากรู้ว่าขุดบิตคอยน์คืออะไรนะครับ แล้วเลือกเครื่องไหนดีนะ โอเค ต่อนะครับ พักโฆษณา คอร์สนิดนึงนะครับ กลับมาที่ PCB board อลูมิเนียมของเรานะครับ ก็เราดูจากรูน็อตก็ได้นะฮะว่ารูน็อตเนี่ยมันไม่มีรอยพลาสติกนะฮะ มันเป็นอลูมิเนียมจริงๆนะครับ แล้วก็ปีผลิต 2020 นะ นะ ไม่ใช่ปีผลิตนะ เป็นปีเวอร์ชันโทษทีนะครับ เป็น V1 2020 นะก็คือเป็นโมเดลที่ผลิต โมเดลที่คิดค้นในปี 20 แต่ผลิตเนี่ยปี 21 นะครับ ผลิตปีล่าสุดนะครับ ดูยังไงนะ ก็ดูจากตัวของ reference นะ เป็นปี 2022 นะครับ เดือน 3 นะ วันที่ 1 นะครับ ตัวนี้ก็ ผลิตใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนะฮะ เดือน 3 นะครับ ก็ นะครับ ต้องรอลุ้นนะครับ ว่ามีบางล็อตนะครับที่ได้บอร์ดอลูมิเนียมแบบนี้นะ แล้วรอลุ้นต่อไปนะ ว่าล็อตต่อไปเราจะได้อลูมิเนียมไหมนะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับ บอร์ดอลูมิเนียม ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะทนกว่าหรือว่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่าบอร์ดรุ่นเดิมนะครับ เราก็ต้องลอง test กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้เรามาสอนประกอบเครื่องขุดกันดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ วางให้ตรงร่องนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ นี่คือการ์ดนะครับ เครื่องขุดบิตคอยน์ นะเสียบสายแพรให้แน่นนะครับ แล้วก็ ดูน็อตนะครับ ทุกอย่างให้ตรงนะแล้วขันเข้าไปนะครับ อ่ะขั้นตอนประกอบต่อไปนะครับ ขันน็อตที่เป็นหัวเหลี่ยมนะ เป็นภาคจ่ายไฟนะครับ ขันให้แน่นดีนะครับ ปรับสว่านเบอร์ช้านะครับ แล้วก็ระดับประมาณ5นะ ขันให้มันแน่นนะครับ ตัวนี้มันจะเป็น torque ของสว่านนะฮะ ไม่ให้มันปีนเกลียวนะครับ ต้องปรับไว้หน่อย งั้นเดี๋ยวมันปีนเกลียว นะครับ แล้วก็ ดูความแน่นนะครับของน็อตตัวอื่นๆ ว่าแน่นดีหรือเปล่าครับ โอเค ถ้าแน่นดีแล้วนะครับ เราก็สามารถ เริ่ม กระบวนการต่อไปก็คือปิดฝานะครับ ปิดฝาเข้าไปนะ แล้วก็ไขน็อตนะครับ ตัวนี้มันจะมีน็อตด้านหลังนะครับอยู่ประมาณ4ตัวนะครับ เป็นน็อตยึดฝาหลังนะครับ ต้องระวังการปีนเกลียวมากๆนะครับ ประมาณนี้น็อตหลังให้ปรับเหลือเบอร์3ก็ดี โอเค ก็ไขน็อตให้ครบนะครับ เพื่อไม่ให้พัดลมมันเกิดเสียงขึ้นนะครับ ต้องให้น็อตครบนะครับ แต่บางรุ่นนะที่เป็นมือสองไม่จำเป็นต้องครบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแน่นอยู่แล้วนะ โอเค ประกอบตรงนี้เสร็จนะครับ จะมีฝาด้านบนที่เราแกะออกเมื่อกี้นะฮะ ก็คือ ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ประกอบโรงงานเดิมของ Bitmain ที่เคยสั่งผลิตนะฮะ จะไปประกอบอยู่โรงงานที่ชื่อว่า เดี๋ยวขออ่านชื่อแป๊บหนึ่งนะครับ เซนเจิ้นนะครับ Century นะครับ Cloud Core Technology นะครับ ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่ผลิตเครื่องขุด ให้กับ Bitmain นะครับ แล้วก็น็อตปิด control ด้านหลังนะ น็อตบางตัวตัวเล็กนะครับ ก็ต้องค่อยๆไขนะครับ อย่ารุนแรง นะครับ มันจะทำให้เกิดรอยน็อต รอยเสียได้นะครับ บางคนบอกว่า บางรุ่นนะครับ มันประกอบมาไม่ดีนะน็อตเยินนะครับ ไม่ใช่ฝีมือแล้วบอกว่าบางคนเรายำหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับ เราเนี่ยประกอบดีกว่าโรงงานนี่ครับ <laughs> บอกเลยนะฮะเราระมัดระวังรูน็อตมากนะครับ ไม่มีเยิน นะ โรงงานเองก็เนี่ยครับ เครื่องใหม่เอี่ยมนะก็มีรอยมาบ้างนะครับเนี่ยรอยมาบ้างด้านล่างก็มีบ้างนะ เนี่ยนะ มันมีมาบ้างนะครับ เป็นปกตินะ มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรอยง่ายนะครับ เดี๋ยวเราลองรันกันดีกว่านะครับ ว่า เราประกอบเสร็จแล้วรันได้ไหมนะฮะแล้ว ความร้อนฮะมันดีขึ้นไหมจาก ตัว แบบเดิมนะครับ ก็ทำการนะครับ เสียบสายแพรสายแลนนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟนะครับ ตอนนี้เรามีที่วัดไฟด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าบอร์ดตัวนี้จะกินไฟขึ้นหรือว่า กินไฟเท่าเดิมนะครับ การเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำงาน เสร็จแล้วเราใช้โปรแกรมนะครับ IP Report นะครับ ที่โหลดมานะครับ ใช้ไปหลายที่นะครับ Start นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด IP Report นะเป็นปุ่ม IP Report ข้างๆแดงนะครับ IP ก็จะเด้งนะครับ ขึ้นแบบนี้ นะ เสร็จแล้วเราก็โอเคนะครับ เราก็จะได้ IP นะครับที่เข้าได้คือ IP นี้ครับ ก็ไปเปิดนะครับในเว็บนะครับ เปิดบนเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถพิมพ์บนเว็บได้เลยนะครับ 192.168 นะครับ 5นะครับ แล้วก็.150นะครับ แล้วก็จะมีให้ใส่นะครับ username password นะครับ ให้ใส่ root นะครับ ก็เฟิร์มแวร์ก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับ เฟิร์มแวร์คล้ายๆเดิมนะครับ ส่วนเรื่องของการตั้งค่านะครับ เราก็ เดี๋ยวผมขอย้ายตัว ไปที่ ย้ายเบราว์เซอร์นะครับ เพื่อที่จะให้ ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ ขอโทษนะมันพับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวของหน้าล็อกอินนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะขึ้น abnormal อยู่เพราะว่า network status นะครับ ยังไม่ทำงานยัง connect pool ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่ม connect pool กันดูนะครับ อย่างแรกผมมาที่ตัวของ BTC นะครับ แล้วก็ copy นะครับ ตัวของ URL นะครับ sign in ก่อนเลยก็ได้นะครับ หลังจาก sign in เสร็จนะครับ เราก็ จริงๆตัวนี้นะครับ เราก็จะมีขุดอยู่แล้วด้วยนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะขุดเครื่องนี้นะครับ เราก็ไปที่ด้านล่างนะครับ ใช้เป็น BTC ก็ได้หรือว่า Bitcoin ตัวนี้จะเป็น Smart Mining นะครับ เราใช้ Bitcoin ก็เอา Bitcoin มาใส่นะครับ เราขุด Bitcoin นะครับ ตัวนี้เอา Bitcoin ใส่นะครับ แล้วใส่ตัว Worker นะครับ อันนี้เราก็เป็น Worker ด้านบนนะครับ ที่เราสมัครไว้นะครับ ก็นำมาใส่นะครับ แค่นี้เองนะครับ ตามด้วยชื่อเครื่องนะ นะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ password ใส่อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการเซตเข้า VIBC นะครับ Binance ก็คล้ายๆกันนะครับ ถ้า Binance นะครับ ก็เข้าไปที่ Pool นะครับ ไปที่อื่นๆก่อนนะ Accept ไปนะฮะ ไปที่อื่นๆนะครับ แล้วก็ไปที่ Pool ของ Binance นะครับ แล้วก็ pool ของ Binance ก็อยู่ตรง Earn นะครับ แล้วก็ไปที่ pool นะครับ ก็จะมี URL นะ ให้เราใส่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ก็ไปใส่นะครับ แล้วก็ใช้ worker ที่ login นะครับ ก็ copy มาใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เอา worker ใส่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะฮะ อันนี้เครื่องเริ่ม run แล้วนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องทำงานนะครับ run ก็จะ status network เรียบร้อยนะครับ status ติดต่อ pool เรียบร้อยนะครับ status ชิปเรียบร้อยนะครับ ก็รอเครื่องทำงานนะครับ ทั้งหมดมี 126 ชิปนะครับ รอบพัดลมนะครับ ตรงนี้ เมนูอื่นๆนะครับ ในเครื่องก็จะมี setting นะครับ ไว้ set pool ที่เราเซตไปนะครับ แล้วก็รอบพัดลมนะครับ โหมดนะ แล้วก็ set IP นะครับ สามารถตั้ง IP ได้นะครับ ตั้ง IP ของเครื่องนะ แล้วก็ ตั้งค่าอื่นๆนะครับ เป็น System นะฮะ มี password นะครับ เปลี่ยน password ได้นะครับ แล้วก็ firmware upgrade นะ สามารถอัปเกรด firmware ได้นะครับ ตอนนี้แรงขุดค่อยๆมานะครับ มันก็จะ add normal ก่อนนะครับ แล้วค่อยๆมา เราอาจจะไปดูที่ log การทำงานได้นะครับ ว่าตอนนี้เครื่องทำงานถึงไหนแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ช่วงปรับจูน frequency นะครับ ให้เหมาะสมนะ เพื่อที่จะ run นะครับ ตอนแรกมาเช็คแฟน เช็คพัดลม เช็คบอร์ดต่างๆนะครับ เมื่อชิปครบนะครับ ก็เริ่มไล่frequency ที่เหมาะสมนะฮะ แล้วก็เริ่ม run นะ แรงขุดก็วิ่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แรงขุดเฉลี่ย 107 TH แล้วนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิ in out นะครับ 50 ออกก็ 50 นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยเพิ่มขึ้นตามความร้อนของเครื่องนะครับ ตอนนี้มันอยู่ในห้องแอร์นะครับ มันก็เลยค่อนข้างเย็นนะฮะ เดี๋ยวรอเครื่อง run เต็มที่นะว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แรงขุดก็เฉลี่ยอยู่ 105 TH นะครับ status หน้านี้มีอะไรบ้างนะก็มี status real time ของ hash rate นะครับก็ปกตินะครับ network ปกติพัดลมปกตินะ แล้วก็ temperature อุณหภูมิปกตินะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีแรงขุด real time นะครับ แล้วก็แรงขุดเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ pool reject นะครับ แล้วก็ miner run time นะว่า run มานานแค่ไหนนะครับ แล้วก็ pool ที่ connect อยู่นะ status แล้วก็ disk ที่ใช้นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชิปนะมี126 ชิปนะครับ แล้วก็ตัวของ frequency ที่ใช้นะครับ แล้วก็ตัวของแรงขุดนะครับ แต่ละการ์ดนะฮะ แล้วก็แรงขุดเฉลี่ย แรงขุดที่ควรจะได้นะครับ เป็น technical นะครับ แล้วก็อุณหภูมิ in อุณหภูมิ out นะครับ แล้วก็รอบพัดลมอยู่ด้านล่างนะ พัดลม4ตัวนะครับ ตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะ เริ่มมาเต็ม เริ่ม run เต็มนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอุณหภูมิมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ที่เคย run ห้องแอร์ในตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ74องศานะครับ แต่รู้สึกตัวเนี้ย in จะร้อนขึ้นนะครับ in จะร้อนขึ้น แต่ out เนี่ยเย็นขึ้นนะครับ ตัวอุณหภูมิ เดี๋ยวรอดูนะครับ หลัง run ไปสักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะตอนนี้ก็ in 60 out 71 นะครับ ที่มันเป็น in out นะคืออุณหภูมิบอร์ดด้านหน้านะครับ กับอุณหภูมิบอร์ดด้านหลังนะครับ มันก็อุณหภูมิชิปด้านหน้าดีกว่านะ ประมาณชิปกับบอร์ดนะครับ แล้วก็อุณหภูมิชิปกับบอร์ดด้านหลังนะครับ มันมีจุดวัดอยู่ 4 จุดนะครับ ในหนึ่งการ์ดนะครับ ระหว่างรอรันเต็มนะเดี๋ยวเราไปดู ตัวของไฟนะครับว่าไฟตอนนี้เท่าไหร่ ไฟตอนนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 1,602 วัตต์นะครับ 1,632 วัตต์นะครับ ก็กินไฟเอาเรื่องนะครับ132 วัตต์เนี่ยมันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้แรงขุดอยู่ที่107 TH นะครับเฉลี่ยอยู่104นะครับ 1,632 นะคูณ2นะครับ ก็ตัวนี้จะกินอยู่ที่ ราวๆนะครับ 3,264 วัตต์นะครับ ด้วย ไฟนะครับจะประมาณนี้นะฮะ นี่ก็ 1,633 นะ ก็คือ 1,266 วัตต์นะครับ การวัดจริงก็จะประมาณนี้นะฮะ มาดูอุณหภูมิกัน ก็ถือว่า บอร์ดเย็นขึ้นนะครับ บอร์ดด้านหลังนะครับที่อุณหภูมิที่ออกมาเย็นขึ้นนะครับ ด้วยที่มันเป็นเพจอลูมิเนียมนะครับสังเกตก็คือ ทำให้อุณหภูมิทั้งการ์ดเนี่ยเฉลี่ยค่อนข้างเท่ากันนะครับ ปกติด้านหน้ามันจะ50กว่าๆนะครับแล้วด้านหลัง74นะฮะ พอเป็นพอร์ตอลูมิเนียมนะครับ ก็จะทำให้ด้านหน้ากับด้านหลังใกล้เคียงกันนะครับก็คือ60กับ70 71นะครับ โดยประมาณนะ ก็เป็น น่าจะเป็นข้อดีนะครับทำให้ชิป หลังไม่ร้อนมากเกินไปนะ แต่จริงส่วนมากชิปที่เสียเป็นชิปหน้าเนี่ยแหละครับเพราะว่าชิปหน้าเจอฝุ่นเจอ ฝุ่นเจอแมลงเจออะไรเข้าไปนะฮะ แล้วก็เจอความชื้นนะประมาณนี้ครับ ความร้อนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่มันก็กระจายความร้อนได้ค่อนข้างทั่วถึงกว่าด้วยเป็นบอร์ดอลูมิเนียมนะ เดี๋ยวเราวัดเสียงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดเสียงกันนะครับว่าเสียงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับกี่ dB นะ อันนี้ตัวติดกับเครื่องนะครับ ประมาณ79 78 dB นะฮะเวลาวางใกล้เครื่องนะครับห่างจากเครื่องฟุตหนึ่งนะครับ ห่างจากเครื่องประมาณฟุตหนึ่งเหลือ 77 dB นะครับ ความดังของเขานะครับก็ประมาณ 77 dB ใกล้เครื่องประมาณ 79 80 ครับก็ ตัวรายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ของเจ้าตัว S19 นะฮะตัวนี้นะ ก็ จะอยู่ที่ประมาณ 572 นะครับ คูณ 34 ก็ประมาณ 20,000 นะครับ ค่าไฟก็ประมาณ 7,000 9,000 นะต่อเดือน นะครับ 8,000 ถึง 9,000 ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะการคืนทุนนะครับ ถ้าเกิดฝากว่างนะครับ เราคิด 7,500 นะครับ ก็จะเหลือ ลบด้วย 7,500 นะ ก็จะเหลือประมาณ 12,000 นะครับ ราคาเครื่องนะครับ 300,000 299นะครับ หารด้วย 12,000 นะ ก็จะคืนทุนประมาณ 25 เดือนนะครับ 2 ปี นะครับ ประมาณ 2 ปีนิดๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ รีวิวเจ้าตัวเครื่อง S19 J Pro นะครับซิงรุ่นใหม่นะไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่า ได้แรงขุดที่โอเคนะฮะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ทาง inbox นะครับ ยังไงก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Jay BitcoinMiner แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็รีวิวเจ้า S19 J Pro ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เป็นซิงค์รุ่นใหม่นะ แล้วก็ทำให้ความร้อนกระจายได้ดีขึ้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย